คณิต Mission สัปดาห์นี้ผู้กล้าทั้ง 3 จากโรงเรียนชายล้วน เตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อพิชิตภารกิจคณิตศาสตร์กับมหัศจรรย์ตัวเลขไม่รู้จบ ที่พวกเขารู้จักในชื่อค่าพาย และกว่าจะได้ของรางวัลก็ต้องยากลำบากกันหน่อยล่ะครับ มาร่วมคิดและสนุกไปกับพวกเขากันได้เลย
ได้เวลามากระตุกต่อมคิดในคณิต Mission
อ้าวสวัสดีครับทั้ง3ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับแนะนำตัวนะครับเริ่มจากปูนปั้นก่อนได้เลยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเอกเอื้อเอกอภิวงศ์สกุลอายุ10 ปีชื่อเล่นชื่อปูนปั้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปณทัศน์พันธ์ศรีเพชร ชื่อเล่นชื่อคริสครับ ผมอายุ 12 ปีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพอดีนะครับ เศรษฐวัฒน์กิ่งพุทธพงศ์นะครับ อายุ 12 ปีครับ
วันนี้เรามีทั้งหมด3เกมแต่จะเล่นเรื่องราวอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราคุยกับมิสเตอร์ซีโร่ก่อนเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผู้กล้าทั้ง 3 จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนของพวกเธอเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านฟุตบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยฉันได้เตรียมภารกิจสุดพิเศษไว้ให้กับพวกเธอ บอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อเหมาะกับพวกเธออย่างแน่นอน อันดับแรกเนี่ยฉันรู้อยู่แล้วนะว่าพวกเธอเก่ง แต่จะเก่งสักแค่ไหนเชียว ถ้าเกิดจะต้องคำนวณคณิตศาสตร์แข่งกับเวลา 2 นาที ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยภารกิจแรกกันเลยดีกว่า กับภารกิจปริศนาท้าความไว Speed Puzzle
ปริศนาท้าความไว Speed Puzzle ผู้กล้าทั้ง 3 ต้องหมุนวงล้อเพื่อกำหนดจำนวนข้อที่ต้องทำแล้วตอบคำถามจากภาพปริศนาที่กำหนดภายในเวลา 2 นาที หากตอบถูกตามจำนวนข้อที่ตั้งไว้จะได้สิทธิพิเศษสำหรับภารกิจต่อไป
เราจะต้องตอบคำถามให้ครบตามจำนวนข้อที่เรา หมุนวงล้ออยากจะเล่นสักกี่ข้อดีครับ
4 ข้อ
สี่
4 ข้อครับ
ครับ
ไม่เคยมีโรงเรียนไหนนะครับอยากจะเล่น7ข้อเลย <laughs> เชิญส่งตัวแทนไปหมุนวงล้อเลยครับ
คุณปั้นไปเลย
หมุนได้เลยครับ
สี่
4 7 4 7 4 7 4หรือจะ5หรือจะ4โอ้ย5ข้อนะครับเตะฟุตบอลกันบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยได้เตะ
ไม่ค่อยได้เตะ
แล้วรู้วิธีการนับแต้มนับลูกของฟุตบอลบ้างไหมครับ
พอทราบอยู่ครับ
โจทย์อยู่นี่นะครับ พาม เป็นตารางพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ปกติจะมี 20 ทีมนะครับแต่เราตัดมาเหลือแค่ 10 ทีมเท่านั้นนะครับในอันดับที่ 1-10 สำหรับคำถามข้อแรกจากจำนวนทีมทั้งหมด 20 ทีมใน 1 ฤดูกาลแต่ละทีมต้องแข่งทั้งหมดกี่นัดครับ
38 นัดครับ
38 นัดเป็นคำตอบที่ถูกครับ คำถามแรกใช้เวลาไปแค่ 1 วินาทีแทบไม่ต้องคิดเลยปูนปั้นช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าทำไมถึงแข่งกันแค่ 38 นัด
ก็จะมีแข่งในบ้านกับนอกบ้านนะครับ
ทีมเหย้าทีมเยือน
ครับมี 20 ทีมถูกไหมครับ
ครับผม
เราเป็นทีมทีมหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็จะเหลืออีก 19 ทีม
เหย้า 19 เยือน 19 คูณกันก็เป็น
38 ครับ
โอเคครับคำถามข้อนี้ถามว่าทีมที่มีผลต่างประตูได้เสียน้อยที่สุดคือทีมอะไร
เชลซีครับ
เชลซีเหรอไหนเชลซี
ทีมที่ 9 ครับ
นี่ใช่ไหมประตูได้เสียเขาน้อยที่สุดเขาเท่าไหร่ครับ
1
ก็เป็นคำตอบที่ถูกสิครับทำไมเชลซีถึงได้เสียแค่ประตูเดียว
เพราะว่าเชลซีมีประตูได้ 22 ลูกครับ ส่วนตรง GA ก็คือประตูเสียครับ เสียไป 21 ลูกครับ ประตูได้เสียก็คือเอามาลบกันครับ ก็เลยกลายเป็น 22 ลบ 21 ก็ได้ 1 ครับ
โอเคครับข้อที่ 3 นะครับ หลังจากนัดที่ 20 ถ้าอาร์เซนอลชนะติดต่อกันทุกนัดจนจบฤดูกาลอาร์เซนอลจะมีคะแนนรวมกี่แต้มครับ หลังจากนัดที่ 20
20เหลืออีก 18 นัดเหลืออีก 18 นัด ถ้าชนะทุกนัดก็คือ
3
18คูณ3เป็น
54
54 บวกกับ 50 เป็น 104
104 แต้มครับ
104 แต้มเป็นคำตอบที่ถูกครับ
หลังจากนัดที่ 20 เป็นต้นไปก็คือนัดที่ 21 ถึง 38 ครับ เท่ากับ 18 นัดที่เหลือ อาร์เซนอลเก็บ 3 แต้มทุกนัด ก็นำ 18 คูณด้วย 3 ก็จะได้ 54 แต้มครับ แล้วนำมาบวกกับคะแนนที่มีอยู่ 50 แต้ม ก็จะได้คำตอบเป็น 104 แต้มนั่นเองครับ แต่นี่แค่ในทางทฤษฎีนะครับ ความเป็นจริงอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้
กลับไปที่ปูนปั้นนะครับคำถามถามว่าถ้าลิเวอร์พูลแข่งเพิ่ม 2 นัด และชนะทั้ง 2 นัด โดยที่ทีมอื่นๆไม่ได้แข่งเลยลิเวอร์พูลจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
ชนะ2นัดแสดงว่าเพิ่มมา6เพิ่มมา6เพิ่มมา6คะแนนเพราะมันชนะอันละ3
ชนะอีก 2 นะ โดยทีมอื่นไม่ได้แข่งเลย
15อันดับที่
5ครับ
เป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกครับ
6 6 6 6 6
6 6 6 6ครับ
อันดับที่ 6 เป็นคำตอบที่ถูกครับ
จากตารางนี้ลิเวอร์พูลมี 29 แต้ม อยู่อันดับที่ 10 ของตารางครับ ฉะนั้นถ้าชนะอีก 2 นัด นัดละ 3 แต้ม ก็จะได้เพิ่มอีก 6 แต้มครับ รวมกับคะแนนที่มีอยู่ 29 แต้ม เป็น 35 แต้ม ซึ่งถ้าไม่มีอันดับคะแนนเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลคะแนนขึ้นมาแทนไบรตันที่มีอยู่ 34 แต้ม เป็นอันดับที่ 6 นั่นเองครับ
ข้อสุดท้ายถามว่าจากผลงาน 5 นัดหลังสุด ทีมใดทำผลงานได้ดีที่สุด และได้กี่แต้ม
เบรนท์ฟอร์ด
เป็นฟอร์ดได้
33 แต้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่33
ตอบครับ
ตอบเบรนท์ฟอร์ดครับ ได้ 13 แต้ม
เบรนท์ฟอร์ดได้ 13 แต้ม เป็นคำตอบที่ ถูกครับ ภารกิจนี้ ผ่านครับ
ทีมของผมนะครับ ทั้ง 3 คนก็เก่งมากๆเลยครับ ทุกคนที่ทำได้เสร็จก่อนเวลาครับ ภารกิจที่ 2 นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นภารกิจอะไร แต่ว่าผมและทีมของผมพร้อมสู้แน่นอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเธอทำภารกิจแรกได้สำเร็จขอแสดงความยินดีด้วยนะ เห็นไหมว่าการอ่านผลบอลเนี่ยก็ยังจะต้องใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยคำนวณเลยเอ้ยว่าแต่พวกเธอคิดว่าฤดูกาลนี้เนี่ยใครจะได้แชมป์
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
แมนเชสเตอร์ครับ
<laughs> โอเค รอดูกันแล้วกันนะ แล้วส่วนพวกเธอเนี่ยก็รอรับสิทธิพิเศษ และไปลุยกันเลยกับภารกิจที่ 2 ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab
ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab ผู้กล้าทั้ง 3 ต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ สร้างสรรค์หรือแก้ไขโจทย์จากอุปกรณ์ที่กำหนด หากทำสำเร็จจะได้รับสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจที่ 2 นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของอะไรที่มันเป็นกลมๆ เมื่อกี้ข้างล่างเกี่ยวกับฟุตบอล ยิมอันนี้เป็นสนามบาสแต่ไม่ใช่เรื่องของลูกบาสเดี๋ยวมิสเตอร์ซีโร่จะเป็นคนขยายความให้เราฟังเองนะครับ ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
พวกเธอรู้จักค่า Pi กันไหม
รู้จักครับ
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 ค่า Pi เนี่ยเป็นค่าคงที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นตัวเลขชวนปวดหัวให้พวกเราต้องมานั่งท่องจำแต่ว่าค่า Pi เนี่ยมีความสำคัญกับวิชาคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์มากเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะที่เราจะได้มาเรียนรู้แล้วก็มาทำความรู้จักค่า Pi กัน ภารกิจในวันนี้ฉันต้องการให้พวกเธอไขความลับของค่า Pi กับคำถาม 5 ข้อภายในเวลา 10 นาทีพวกเธอคิดว่าจะสามารถทำได้ไหม
ได้ครับ
ได้ ครับ
เยี่ยมไปเลย งั้นขอให้พวกเธอสนุกกับการไขความลับปริศนาของค่า Pi กันนะจ๊ะ ไปลุยกันเลย
เราจะมีโจทย์อยู่ 5 ข้อนะครับ ให้พวกคุณได้ช่วยกันทำนะครับ ภายในเวลา 10 นาที แล้วก็มี อุปกรณ์ ในการคำนวณโจทย์นะครับ ต้องใช้แน่นอน และจากการเล่นภารกิจแรกมาแล้ว พวกเธอทำได้ผ่านภารกิจนี้จึงมีสิทธิพิเศษ พวกคุณสามารถตอบผิดได้ 1 ครั้ง จะใช้ในข้อไหนก็ได้ พร้อมนะครับสำหรับคำถามแรก
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ไปเลย
โอ้ ไปเลยครับวัดความยาวเส้นรอบวงและรัศมีของวงกลมสีเขียว
เดี๋ยวมันถึงตรงนี้24
เท่านั้นคือเส้นผ่านศูนย์กลาง
ใช่แล้วก็หารสอง
เส้นรอบวงและรัศมี
เส้นรอบวงสูตรคือ2 Pi r
3.14 คือค่าของ Pi โดยประมาณครับค่าของ Pi นอกจาก 3.14 คือ22ส่วน7ครับ
พร้อมที่จะตอบไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมหยุดเวลาครับความยาวเส้นรอบวงเท่าไหร่ครับ
75.36 นิ้วครับ
รัศมีนะครับ
12 นิ้วครับ
12 นิ้วนะครับ ถูกต้องครับ ขอปรบมือให้เลยนะครับแต่จริงๆถ้าเราไม่คำนวณครับมันมีวิธีเบสิกง่ายๆถ้าเราลองกลิ้งผู้ช่วยจะเริ่มจากจุดสตาร์ทนี้กลิ้งแล้วเส้นนี้ไปตกบริเวณโน้นอีกทีหนึ่งมันก็ต้องตกที่ประมาณ 75พับเข้าไป 75 นะครับ
สำหรับวิธีกลิ้งนะครับก็อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าทำได้เพราะปกติผมจะใช้สูตรกันหาหมดเลยครับผมไม่เคยใช้กลิ้งเลยครับ
ข้อ 2 พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
จับเวลาครับ
12คูณ2 24
ตอบเลยครับ
ตอบว่า
24 นิ้วครับ
24 นิ้วเป็นคำตอบที่ ถูกครับ ทำไมถึง 24 นิ้วครับ
เพราะว่า
รัศมีเท่ากับ 12 ครับถ้าเราต้องการหาเส้นผ่านศูนย์กลางคือเอารัศมีไปคูณ 2 มันก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางเลยครับ
คำถามข้อที่ 3 จับเวลาครับจากวงกลมสีเขียวนำความยาวเส้นรอบวงหารด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 24
ต้องเลื่อนจุดก่อน
ต้องหันยาวอ๋อ2 Pi r ไง ถ้าเส้นรอบวงไปหารก็ได้ Pi ไง 3.14
ใช่ใช่ตอบขอตอบเลยครับ
ตอบเลยครับ
จะใช้สิทธิพิเศษไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับงั้นขอคำตอบครับ
3.14 นิ้วครับ
3.14 นิ้วถูกต้องครับ
Yes.
เอ๊ะเลขนี้มันคุ้นๆนะ
ก็เท่ากับ Pi ครับ
โอเคครับ
ต่อไปน่าจะวงกลมแดงนะ
ต่อไปน่าจะวงกลมแดงนั่นแน่ นั้นดูโจทย์ ผมพา
นั่นไง
ตอนที่ผมเห็นโจทย์ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกแบบช็อกเลยครับเพราะว่าแบบต้องทำซ้ำทุกอย่างแต่ตอนข้อ4มาเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าทุกขั้นตอนที่เรารู้หมดแล้วครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ได้รัศมี16
รัศมี16ข้อนี้นะครับใช้วิธีการที่ต่างไปอันนี้จะไม่เข้าสูตรนะครับมากลิ้งเอา
ประมาณ 100.4
พี่ๆเขาก็คือวัด รัศมีแล้วก็เส้นรอบวงครับแล้วพี่ๆเขาก็ไปกลิ้งวงกลมครับส่วนผมก็มาลองมาคิดใช้สูตรดูครับคิดคำตอบอีกรอบนึงว่ามันให้มันเท่าๆกันครับ
ตอนนี้เราได้ตัวเลขมาแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ความยาวเส้นรอบวงได้เท่าไหร่ครับ
100.48 นิ้วครับ
100.48 ครับ
รัศมีของเขาแล้วครับ
16
ได้
16
ครับ
16
นิ้ว
16 นะครับความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง
นิ้วครับ 32
32
32
นิ้วครับ
ครับ
นิ้วครับ
อย่าลืมสุดท้ายแล้วก็ทำแบบข้อ3ด้วย
ถ้าสมมุติเราเอาเส้นรอบวงมาหารกับเส้นผ่านศูนย์กลางมันก็จะได้ Pi ตลอด
ใช่ตอบเลยครับ
งั้นขอฟังคำตอบครับ
3.14 นิ้วครับ
3.14 นิ้วครับ
อ่ะทำไมมันเท่ากับข้อ3อ่ะ
เพราะว่ามันแสดงถึงค่า Pi ครับ
สูตรเดียวกันแค่ตัวเลขต่างกันเมื่อเข้าสูตรกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปะได้เท่าไหร่นะ
3.14 นิ้วครับ
3.14 นิ้วครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เหลือข้อสุดท้ายแล้ว
โจทย์เขาบอกว่า จับเวลา
ความสัมพันธ์
ยังมีสิทธิพิเศษอยู่นะครับตอบผิดได้1ครั้ง
อ๋อเส้นรอบวง
เพราะมันก็จะได้คำตอบเป็น Pi d อ่ะ
ก็ได้แล้วไง C เป็นเส้นรอบ
ความยาวรอบมันก็มาจาก2
C เป็นเส้นรอบวงอ๋อ D หาร C
C หาร D เอ้ย D หาร C
D หาร C โอเคครับ
ครับผมงั้นขอคำตอบครับ
ก็คือ Pi นะครับมันจะได้มาจากการนำความยาวเส้นรอบวงมาหารกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางครับ
ถ้าพูดเป็นสูตรเลยสั้นๆกระชับกระชับ
Pi จะเท่ากับ c ส่วน d ครับ
C ส่วน D เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ภารกิจนี้เป็นการให้น้องๆได้พิสูจน์หาที่มาของค่า Pi ครับ ซึ่งจากการทดลองนี้จะพบว่าค่าประมาณ 3.14 ของ Pi นั้น เกิดจากการนำเอาค่าความยาวเส้นรอบวงตั้ง แล้วหารด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางครับ โดยไม่ว่าวงกลมนั้นจะใหญ่เท่าบ้าน หรือว่าเล็กเท่าก้นถ้วย ก็จะได้ค่าประมาณของ Pi ออกมาที่ 3.14 ทุกวงครับ น้องๆทางบ้านลองกลับไปทดลองดูเองก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะพวกเธอสามารถพิสูจน์ค่า Pi ได้สำเร็จ ซึ่งค่า Pi เนี่ยสามารถคำนวณได้จากเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่ง หารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงเดียวกัน จะได้เท่ากับ 22 ส่วน 7 หรือว่า 3.14 เป็นค่าที่มีตัวเลขยาวต่อเนื่องแบบไม่รู้จบนั่นเอง มาเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่ากับภารกิจสุดท้าย ภารกิจร่วมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble
รวมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble ผู้กล้าทั้ง 3 รวมพลังใช้สมองและร่างกาย ฝ่าด่านคณิตวิบาก เพื่อพิชิตของรางวัล ภายในเวลารวม 3 นาที
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วนะ ภารกิจนี้เนี่ยฉันอยากจะชวนพวกเธอมาออกแรง แล้วก็แสดงความเป็นทีมมาสักหน่อย เรามาลุยด่านคณิตศาสตร์กันกับเวลา 3 นาที ซึ่งด่านนี้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชั่งน้ำหนัก เรขาคณิต และก็การหาตัวประกอบของจำนวนนับพวกเธอคิดว่าฟังหัวข้อแล้วเนี่ยจะสามารถทำได้ไหม
น่าจะได้นะครับ
น่าจะได้ครับ
ได้ครับ
เยี่ยมไปเลย งั้นเรามาสนุกกัน ขอให้พวกเธอคว้าของรางวัลกลับมาให้ได้นะจ๊ะ ไปลุยกันเลย
พร้อมที่จะลุยภารกิจหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับด่านนี้ให้พวกเธอชั่งกระป๋อง3ใบให้ได้น้ำหนัก11ขีด
ผมไป
1 กิโลลอง
อันนี้3
ชั่งทีละกระป๋อง
3ขีด3 ขีด อันนี้ล่ะ
ก็น่า 11นะ
อันนี้5ขีด
5 ขีด
100 1ขีด3 5 1 2อันนี้5อันนี้4
อันนี้ 2 ไหน2
2แล้วเอ๊ะอันนี้1เอ๊ะอันนี้2
น้อย
เด็กขีดไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับผมมาตรงนี้นะครับฟังโจทย์นะครับเดินไปบนเส้นทางสี่เหลี่ยมเท่านั้น สี่เหลี่ยมเท่านั้น
แล้วก็อันนั้น
เหลี่ยมเท่านั้น ไปเลยไปเลย
สี่เหลี่ยมเท่านั้น
ตรงนั้น
สี่เหลี่ยมเท่านั้นมาครับมาครับทุกคนมายืนข้างหลังนี้มายืนข้างหลังนี้สำหรับด่านนี้ชั่งให้ได้สมดุลกับน้ำหนักนี้
4 กับ 2ก่อน4 กับ 2แล้วก็ลอง2
นั้นเท่าไหร่นะ
เอ๊ะอาจจะต้องใช้5ด้วยนะ
สมดุลอ้าวเกินยังไม่ได้
5กับ2ได้แล้ว
เอาไปในขวดครับทางนั้นทิ้งไว้เลยกระป๋องแดงๆมุดไปครับมุดไปทั้ง3คนครับต้องมุดมาครับพอกันทั้ง3คนครับเวลายังเดินมาครับขานั้นสุดท้ายยิ่งต่ำเข้าอีกต่ำเข้าอีกมาครับ คนหลังจะได้มาง่ายๆเอายืน standby ไว้ก่อน standby ไว้
เอา
กำลังกระดึบกระดึบกระดึบนะครับ
แล้ว
ปั้นกำลังกระดึบมาครับเอาละครับเอาละครับฟังโจทย์นะครับ
ใจเย็น
หาตัวประกอบของตัวเลขที่อยู่ในนี้ครับ เทไปเทไป
ทีเดียว
เอาแล้วครับหาตัวประกอบ
49
1เป็นตัวประกอบปะ
1เป็น1749จบแล้ววิธีการหาตัวประกอบของ49ก็คือผมเริ่มจากเลขน้อยที่สุดก่อนนะครับก็คือเลข1เลข1คูณ49ก็จะได้49ครับอีกเลขหนึ่งนะครับผมก็ไล่มาจนถึงเลข7ครับ7คูณกับตัวมันเองนะครับก็จะได้49ครับผมก็เลยเรียงว่า1 7แล้วก็49ครับ
มีโอกาสกดได้ถึง3ครั้งนะครับ3 รอบตัวเลขที่จะกดคือเลขอะไรครับ
งั้นลอง
1749 ครับ
1749 ครับ
ถ้าพร้อมแล้วกดเลยครับ โอเค
เอาครับล้วงออกมา
นั่นแหละหยิบมันเลยหยิบมันเลย และแล้วภารกิจที่3นี้เราก็ทำได้ของรางวัลอยู่ในมือเราแล้ว เดี๋ยวมิสเตอร์ซีโร่ไม่เดี๋ยวโทรมาแล้วพอดีเลยสวัสดีครับมิสเตอร์ซีโร่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เนี่ยสนุกกันมากๆเลยนะและหวังว่าพวกเธอจะเห็นความสำคัญของค่า Pi มากขึ้นนะเราสามารถใช้ค่า Pi ในการหาเส้นรอบวงพื้นที่วงกลมหรือว่าปริมาตรทรงกลมยังไม่รวมถึงการคำนวณอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากๆนะที่มาสร้างความสนุกและความสุขให้กับฉันแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย
สำหรับน้องๆทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามรับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage คณิต Mission และกดติดตามเพื่อพูดคุยกับพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันก็เป็นการเรียนรู้ที่แตกต่างจากเดิมครับ แทนที่เราจะมาเรียนรู้ในห้องเราลองได้มา active ลองทำจริง ได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆครับ
สำหรับทีมต่อไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับโจทย์ที่เขาเอามานะครับไม่เกินความรู้ที่เรามีหรอกครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอย่าลืมสมัครกันมาเยอะๆนะครับ